สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาเอาเฟียงให้งัวกินคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะปล่อยนะคะ เราก็จะเอาฟางมาให้วัวกินก่อนเนาะค่ะ ตอนเช้าๆ เราต้องมาถอดไฟแล้วก็มาเอาฟางให้งัวเนาะจ้า ไปค่ะ สิพาไปเบิ่งงัว นี่คอกนี้ก็จะเป็นเฮ็ดหางหญ้าแล้วก็เฮ็ดบล็อกให้เนาะค่ะ เฮ็ดบล็อกล็อกไผล็อกมัน เพิ่นก็สิเอาหัวออกมากินแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีคอกรวมแล้วก็คอกอนุบาล หมายถึงคอกวัวแม่ลูกอ่อนที่คลอดใหม่เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นคอกบ้านๆเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดเป็น เอาเป็นตัวอย่างก็ได้เนาะค่ะ บ่ บ่หวงสูตรนะคะ ใช้ไม้ยูคาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไม้กลมไม้ยูคา แล้วก็อันนี้หางก็เป็นหางปูนเนาะค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเราสิให้กินฟางวันละสามก้อนเนาะค่ะ ตอนเช้าสาม ตอนแลงสามเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดู จะกินแบบนี้เลยนะคะ ก่อน เพราะว่าซุมื้อนี้ฝนบ่ตกแล้งมากเนาะค่ะ เพิ่นก็สิลอดออกมากินซ่องไผซ่องมันเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นรางไม้แบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นรางปูนเนาะค่ะ นี่ ก็สิให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคอกรวมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคอกวัวแม่ลูกอ่อน นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็สิเข้าแถวกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ แล้วก็จะเป็นคอกแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ให้วัวทับกันเนาะค่ะ อึ๊บ นี่จ้า อันนี้ก็สิตันไว้ ล็อกไว้ เพื่อความปลอดภัยของวัวนะคะ นี่ ก็จะเป็นวัว วัวแม่ลูกอ่อนสองคอก สามตัว อันนี้อยู่รวมกันได้เนาะค่ะ ข้างหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จะมีหลอดไฟเนาะค่ะ หลอดไฟกันยุง แล้วก็หลอดไฟให้แสงสว่างเนาะค่ะ ก็จะแบบนี้เลยค่ะ ใต้ไฟกันยุงกันแมลงเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นคอกวัวแม่ลูกอ่อนกันไว้เนาะค่ะ ถ้ามานอนรวมกันเนี่ยลูกจะถูกทับตายเนาะค่ะ ก็จะเป็นสวนหญ้า <coughs> สวนหญ้ากะหญ้าตายเบิดเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วมาก็ใส่ไม้ยูคาเนาะค่ะ เฮ็ดคอกวัวกับไม้ไผ่เนาะจ้ะ นี่เลยค่ะ เข้าแถวกินเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นโกดังฟางเนาะค่ะ สามล็อก กินบ่กุ้มปีเนาะค่ะ ถ้าฝนบ่ตกได้ฟางนาปังนี่ก็จะดีเนาะค่ะ ก็จั่งจะพอกินปีหนึ่งเนาะค่ะ นี่วันละหกก้อนเนาะค่ะ นี่เลยโกดังฟางเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นคอกวัวจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวย่างไปพาไปเบิ่ง นี่ค่ะ ก็กินเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปเอาฟางให้แม่ลูกอ่อนก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ